คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองก็จะคล้ายกับอันแรกเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันเริ่มมีคำว่าอี้ฉี่เข้ามาแล้ว อ่ะ เราไปดูกันว่าเมื่อมีอี้ฉี่เข้ามาแล้วไงต่อล่ะ อืม มีอี้ฉี่เข้ามาแล้วไงต่อ ในกรณีนี้เนาะ ให้พวกเราแปลแบบนี้เลยค่ะ ประธานก่อน แล้วก็มา verb แล้วก็มา กรรม กรรมเสร็จแล้วเรามาอี้ฉี่ก่อน อี้ฉี่แล้วค่อยมากับ ใคร อี้ฉี่ตรงนี้เนาะ แปลว่าด้วยกัน ก็คือเราต้องการบอกว่าประธานคนแรกเนี่ย ทำอะไรด้วยกันกับใคร ประธานคนแรกทำอะไรด้วยกันกับใคร มันก็เลยเป็นว่าเราจะต้องแปลอี้ฉี่เป็นอันที่สี่ก่อน แล้วเราค่อย มาใส่ตัวคำว่ากับใครลงไปเนาะ อี้ฉี่ ก็คือด้วยกัน อันนี้คือแบบหนึ่งเหมือนเดิมเลย อันนี้คือแบบหนึ่ง อันนี้เลขสามนะ ต่อมาเรามาดูแบบสอง แบบสองก็ ก็เกือบจะคล้ายกับอันแรกเนาะ แต่มันจะไล่สเต็ปเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วไปสี่ ห้า แล้วย้อนมาหก จะเปลี่ยนตำแหน่งตรงหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สอง อ่ะ เรามาดูกันว่ามันใช้ยังไง เขาบอกบอกว่า请你们跟老师一起读课文ขอให้พวกคุณ ขอให้พวกคุณ อ่านบทสนทนา ด้วยกัน กับ คุณครู อ่ะ อันนี้ก็จะตรงตัว อ่ะ แล้วถ้าเป็นแบบที่สองมันจะเพราะไหม กรุณา หรือขอให้พวกคุณ กับ คุณครู อ่าน บทสนทนา ด้วยกัน เนี่ยค่ะ ถ้ากรณีเนี้ยอยากให้เราใช้แบบที่หนึ่งมากกว่า เพราะถ้าเป็นแบบที่สองปุ๊บ กรุณาให้คุณกับคุณครู อ่านบทสนทนาด้วยกันมันมันมันแปลกอะนึกออกปะ ข้อนี้ก็คือกรุณาหรือขอให้ก็ได้นะคะคำว่าชิงในที่นี้เนาะมันแปลได้หมดเลย ถ้าเห็นภาพสุดก็คือเทียบกับภาษาอังกฤษคำว่า please อะไรสักอย่างเนาะ ขอให้หรือแปลว่าเชิญหรือแปลว่ากรุณาก็ได้ เวลาเราแปลก็คือขอให้ คุณ อ่านบท สนทนา บท สนทนา ไปพร้อมกับ ครูคำว่าไปพร้อมตรงนี้แหละก็คือ ตัว อี ชี อ่ะ พอมาอย่างอันที่สองเนี่ยถ้าอย่างที่สองแบบแบบสองเนี่ยจะได้ ก็คือเซิ่งต้านเจียนะคะหมายถึงวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสทำไมหรอวันคริสต์มาสฟางฟางกับ แอนนาเนาะก็คืออันนาก็คือแอนนา กับแอนนาเนี่ย ไปซีอานด้วยกันซีอานมีลูกน้ำตรงนี้ด้วยเนาะ วันคริสต์มาส วันคริสต์มาส ฟางฟาง กับ แอนนา เห็นปะกับแอนนาแล้วเราข้ามมา verb เลย ข้ามมา verb ก่อนเลย ไปแล้วก็ตามด้วยกรรมไปซีอาน แล้วค่อยย้อนกลับมาคำว่าด้วยกัน หรือเราอาจจะแปลว่าวันคริสต์มาสฟางฟางไปซีอานด้วยกันกับแอนนาแบบนี้ก็ได้นะคะ วันคริสต์มาสฟางฟางไป ซีอานด้วยกัน กับ แอนนา คือพูดง่ายๆว่าในแบบหนึ่งแบบสองเนี่ยค่ะเราได้ทั้ง สองแบบเลยแต่แนะนำมากที่สุดก็คือการแปลแบบที่หนึ่งเนี่ยค่ะจะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ครอบคลุมกว่าแบบที่สองเนาะแบบที่สองเราจะสังเกตว่าอย่างอันแรกเนี่ยที่พูดว่าชิงมีเมินเกินเหลาชื่ออี้ชีตูเคอเหวินตรงเนี้ย ถ้าเราไปใช้แบบที่สองปุ๊บเนี่ยมันมันจะทำเองทำเองแหละ มันก็ควรเป็นแบบที่หนึ่งเนาะก็เลยแนะนำว่าให้เราจำเป็น แบบที่หนึ่งไปจะดีกว่านะคะ อืม อันนี้ก็คือในเรื่องของบทสนทนา มันจะมีอันนึงนะที่ประโยคที่มักจะใช้บ่อยเลยนะ ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือเธอกับฉันไปด้วยกันก็คือพวกเราไปด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ ถ้าสมมติเราบอกว่าพวกเรา ไปด้วยกัน ตรงเนี้ย 我们一起走我们一起走หรือ我们一起去ก็ได้นะคะ แปลได้สองแบบเลย我们一起走กับ我们一起去ก็จะแปลว่าไปด้วยกัน พวกเราไปด้วยกัน แล้วถ้าสมมุติเราบอกว่าเธอกับฉันไปด้วยกันปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเธอกับ ฉัน ไปด้วยกันเนาะ มันก็จะกลายเป็น 你跟我一起去หรือ你跟我一起走เดี๋ยวนะ ปึ๊บ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกก่อน แล้วก็แบบนี้你跟我一起走อย่างนี้ก็ได้นะคะ เธอกับฉันไปด้วยกัน มันเนี่ยสองประโยคนี้เราก็มักจะใช้บ่อย ด้วยกันนะ ไม่ใช่ด้วยกับนอหนู นี่ก็จะใช้แบบนี้ได้เลย อันนี้ก็คือในเรื่องของไวยากรณ์นะคะ ประมาณนี้